สวัสดีค่ะทุกคน หลายคนก็คงจะรู้จักการอบไม้แล้วเนาะว่าทำยังไง แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการอบไม้เนี่ยมันต้องมีขั้นตอนการเตรียมตู้ก่อน จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ทำไมถึงจะต้องเตรียมตู้ และขั้นตอนการเตรียมทำยังไง ทำเพื่ออะไร ทุกคนที่มีตู้อบควรดูเลยค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง
อันนี้นะครับ หลังจากเอาไม้ออกจากตู้แล้วเนี่ย เราก็จะทำความสะอาดนะ เพื่อให้มันใสขึ้นนะ เพราะว่าปกติเรามีฉีดเชื้อราฉีดอะไรด้วย มันก็จะเป็นแบบขุ่นๆนะ แล้วเวลาอบแล้วเนี่ย มีไอน้ำอีกก็จะขุ่นไปอีกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสไลด์นะครับ ล้างทั้งตู้เลยนะครับ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมียาเชื้อราเนี่ยฆ่าเชื้อฉีดอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งมา เดี๋ยวมาลุยเลย เดี๋ยวล้าง
ก็คือถูทั้งข้างในข้างนอกได้เลย
ใช่ ให้มัน บางทีมันมีฝุ่น มีแบบแป้งจากยาเชื้อราอะไรพวกเนี้ย เราก็ล้างออกอะ
ก็จะล้างอย่างนี้ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ
ทั้งหลังใช่
ทั้งหมดแล้วก็รวมทั้ง
ฝาด้วย
ฝาทั้งข้างนอกข้างในเหมือนกันนะคะ อย่างเงี้ยข้างพื้นเรามันเป็นทรายใช่ไหม แล้วพอมีแบบสไลด์ลงไปเนี่ย คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วมันจะออกยังไง
พื้นเรามีรูอยู่แล้ว คือพอลาดมันก็ลงไปข้างล่าง
อืม คือข้างล่างไม่ได้ถูกปิดทึบนะคะ มันจะมีระบายน้ำออกไปได้เนาะ
ใช่
ระหว่างถูไปก็ล้างน้ำออกไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ทิ้งคราบฟองเอาไว้นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าแห้งแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดคราบฟองเนาะ
พอเคลียร์ข้างในเสร็จเดี๋ยวเราก็ปิดตู้เนาะ แล้วก็ล้างข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ ก็ถูให้ทั่วตู้เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนล้างข้างใน
มันจะมีแบบ ฝุ่นมีเม็ดขี้แมงวันอะไรพวกนี้นะ
อืม
เราก็ล้างออก เพื่อให้แสงมันเข้านะ คือถ้ามีพื้นที่อ่ะ อบแบบใต้สแลนคือดีนะ แสงถึงก็ไม้จะเกิดรากเร็ว แทงเร็วด้วยนะ ใต้สแลนหกสิบอ่ะ รากแทงดีมาก
ตอนนั้นที่ตู้อยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ ฝั่งกำแพง
ช่วงหน้าร้อนน่ะ แล้วคือโดนแดดแบบเต็มมากอะทุกคน เราก็กลัวว่าแบบโอ้โหไม้จะแบบเหมือนแบบเตาอบไมโครเวฟไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สรุปน้องแบบโหดีอะเกิดไวแล้วใบไม่มีปัญหาเลย
ดี คือถ้าความชื้นถึงอ่ะ ร้อนก็น่าจะโอเคนะ คืออันนี้คือการเดานะ
แล้วก็มาล้างหน้าตู้ข้างนอกนะคะ แล้วก็พอขัดเสร็จก็ล้างนะคะ ให้เรียบร้อย หลายคนสอบถามกันมาเยอะมากเลยเรื่องตู้อบนะคะ ก็คือเราไม่ได้ไปสั่งจากที่ไหนนะทุกคน คือเราทำเองนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปตู้อบเราแล้วเนาะ สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ก็คือเป็นตู้อบที่เราทำเอง คือคิดเองออกแบบเองนะคะ แล้วเรามีช่างทำให้นะคะ มันเป็นเหล็กที่แบบเขาชุบกันสนิมอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติก ซึ่งพลาสติกเนี่ยมีหลายเกรดมาก เราเลือกเป็นพลาสติกอย่างหนานะคะ เพราะว่าก็คือเราปรับตามที่แบบเราใช้งานเลยทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอะคริลิกอยู่เหมือนกัน
คืออย่างนี้อะคริลิกอ่ะ ถึงเวลาแล้วอ่ะอะคริลิกก็จะมีความขุ่นอยู่ดีนะ แล้วถึงเวลาแล้วอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอ่ะหรือไม่ก็ต้องมานั่งขัดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้พลาสติกเนี่ย ถ้านานไปแล้วมันขาดหรือมันขุ่นอ่ะก็เปลี่ยน ซึ่งมันก็ทำงานเหมือนกัน
อืม
แล้วมันก็เลยแบบประหยัดลงมานะ เพราะว่าอะคริลิกก็จะแพงกว่านะ
เนื่องด้วยพลาสติกบ้านเราหาง่ายกว่าอะคริลิกด้วยใช่ไหม
ถูกถูก
มันเวลามันเสียเนี่ยมันมันไวต่อการ อ่าซ่อมแซมนะคะ ซึ่งใครจะใช้เป็นวัสดุอื่นเป็นอะคริลิกอะไรก็ได้เลยก็เน้นตามที่ทุกคนสะดวกเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ แบบพื้น
น้ำยาฆ่าเชื้ออเนกประสงค์
ใช่ เนี่ยเราผมใส่ไปเลยไม่ตวง เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดไปที่ตัวต้นไม้นะ เราฉีดแค่ทำความสะอาด
จริงๆตัวปริมาณการใช้อะมันมีกำหนดอยู่ที่ขวดอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าพี่เจฟเขาอย่างเงี้ยแหละ เป็นคนที่ไม่ค่อยตวง อีกอย่างคืออย่างที่บอกค่ะ คือฉีดไปกับตัวตู้เนาะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบอยู่ในปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ฉีดพ่นทั้งตู้ เฉพาะข้างในเนาะ ข้างนอกไม่เกี่ยวเนาะ
ใช่ อันนี้เราก็หลังจากฉีดยาฆ่าเชื้อก็ปิดไว้ประมาณสิบนาทีนะ แล้วเราก็มาเปิดล้างอีกทีหนึ่งฉีดน้ำล้างอีกที
แล้วก็คือเปิดผึ่งไว้ให้เขาแบบแห้งอย่างนี้เหรอ
เนาะ อ่าคือเรายังไม่ได้ใช้ไงมันเหมือนจากเราใช้มาหลายทีแล้วเราก็เหมือนแบบล้าง
อ๋อ นี่คือเป็นขั้นตอนการเตรียมเขา พอเวลาจะใช้ก็สามารถใช้ได้เลย
อ่ะเวลาใช้ก็สามารถใช้ได้เลยก็คือเติมน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยนะ ผึ่งไว้ได้เลย ให้แห้ง ก็จะใสเลยคราวนี้ก็จะใสละอันนี้นะครับเราก็เตรียมตู้เห็นไหมครับว่าใส เราพักไว้จนแห้งแล้วนะครับอ่ะแล้วคราวนี้ เราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ ที่ทรายนะครับเติมเข้าไปเลย แล้วคราวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไม้ลง อันนี้เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่เครื่องปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือวางได้เลยนะครับ อึ๊บ ผมรู้สึกว่าการที่ใส่ไม้เยอะไม่ดีนะ หมายถึงว่าถ้าอยู่ในร่มลำไรแบบเนี้ยนี่นะครับผมรู้สึกว่าอยู่ใน ร่มลำไรแบบนี้นะครับใส่ไม้แน่นไม่ดีนะครับ อ่าอาจจะต้องให้มันห่างๆกันหน่อยนะครับ อึช อันนี้เป็นตอนะฮะ
พวกข้อเปล่าเนาะ
ใช่
ก็รดน้ำก่อนลงตู้ทุกครั้งถูกไหมคะ
ถูก
ตอนนี้ก็
อ่ะ
ลงเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะหลังจากเราเตรียมตู้อบ นะครับล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับทิ้งไว้ให้แห้งนะครับแล้วก็ เติมน้ำลงไปแล้วก็เอาไม้ลงไปนะครับเพื่อที่จะเตรียมอบนะครับ อ่าเราก็เติมน้ำเข้าไปสักนิดสักหน่อยนะ ปิดได้เลยนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือปิดตู้อบนะครับ
อืม
แล้วก็ที่เราล้างเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเปื้อนนะครับฝุ่นเนี่ยฝุ่นจากแป้งเชื้อราเนี่ยเห็นไหมดูจากตู้นู้นนะครับเห็นไหมว่ามีความขุ่น
อืม
อ่านี้ใสละ คราวนี้แสงเข้ามาจะทำให้ไม้เจริญเติบโตได้ดีนะครับแต่ว่าพอไม้รากดีแล้วเดี๋ยวตู้ก็จะเป็นฝ้าครับยิ่งฝ้าเยอะ คือไอน้ำอ่ะไม่ได้ฝ้าไอน้ำเยอะก็แสดงว่ารากทำงานแล้ว
อืม แล้วพอมันมีไอน้ำเยอะๆๆเราต้องมาเคาะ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 ออกให้มันใสไหมหรือว่าไม่ต้อง
อ่าปกติแล้วเนี่ยเวลาไอน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับของเราอยู่ในชายคาเนาะผมจะเอาน้ำมาฉีดหน้าตู้นี่ไอเนี่ยสมมุติเป็น ไอน้ำแบบนี้นะครับ ปกติแล้วตอนเช้าเนี่ยผมจะทำแบบนี้ครับ ก็จะดีขึ้น
ฉีดล้างเฉพาะหน้าตู้ด้านในนี้ถูกไหมคะ
ใช่แค่นั้นพอเลย
เป็นไงบ้างคะ หวังว่าเทคนิคการเตรียมตู้อบของเราจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ได้บ้างนะคะ ไม่ยากและไม่วุ่นวายเลยเนาะ แถมทำให้การอบไม้ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากดูคลิปอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้ และฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ช่องข้อความข้างล่างนี้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ